คุณเคยสงสัยไหมว่าในบ้านของคุณเอง ที่คุณคิดว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุด กลับซ่อนศัตรูที่มองไม่เห็น ซึ่งกำลังทำลายสุขภาพของครอบครัวคุณอย่างเงียบๆ ไม่ใช่โจร ไม่ใช่แมลง แต่เป็นเชื้อราอันตรายเล็กๆ แต่ร้ายกาจสุดๆ เพียงแค่มีมุมชื้นหรือรอยแยกเล็กๆ เชื้อราก็สามารถเติบโตและปล่อยสบอพิษนับล้าน ออกมาแทรกซึมในอากาศที่คุณหายใจ อาหารที่คุณกิน หรือแม้แต่เสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหม แต่ไม่ต้องกังวล วันนี้เราจะพาคุณไปดู 3 จุดในบ้านที่เชื้อราชอบมากที่สุด พร้อมวิธีกำจัดมันอย่างเด็ดขาด เพื่อปกป้องครอบครัวของคุณ พร้อมแล้วหรือยัง ไปเริ่มกันเลย และอย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าคุณเคยเจอเชื้อราในบ้านที่ไหนบ้างนะ
เชื้อราคืออะไร มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก มักปรากฏเป็นรอยสีดำ เขียว หรือขาว เติบโตได้ดีในที่ชื้นอับ และไม่มีแสงแดด มันไม่เพียงทำให้ผนังบ้านหรือข้าวของดูแย่ แต่ยังผลิตสารพิษที่เรียกว่าไมโคท็อกซิน ไมโคท็อกซินเหมือนอาวุธเคมีของเชื้อรา สามารถก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพมากมาย ตั้งแต่อาการแพ้ไอหายใจลำบาก ไปจนถึงโรคที่รุนแรงกว่า เช่น ไซนัสอักเสบ ปอดติดเชื้อ หรือแม้แต่พิษจากการกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เชื้อราบางชนิดยังผลิตอะฟลาท็อกซินสารก่อมะเร็งที่อันตรายมาก ซึ่งองค์การอนามัยโลกจัดให้อยู่ในกลุ่มสารพิษชั้นนำ
ทำไมเชื้อราถึงน่ากังวลขนาดนี้ ลองนึกภาพคุณอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยศพอของเชื้อรา มันแทรกซึมเข้าสู่ปอด ระคายเคืองผิว และทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง โดยเฉพาะในเด็กเล็ก หรือผู้สูงอายุ เพียงแค่เครื่องซักผ้าที่ไม่ได้รับการทำความสะอาดอย่างถูกต้อง หรือมุมตู้เย็นที่ถูกละเลย เชื้อราก็สามารถทำให้บ้านของคุณกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อที่มองไม่เห็นได้ แต่ข่าวดีคือคุณสามารถควบคุมมันได้ ถ้ารู้ว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหน และจัดการมันอย่างถูกวิธี
ทำไมเชื้อราถึงน่ากังวลขนาดนี้ ลองนึกภาพคุณอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยศพอของเชื้อรา มันแทรกซึมเข้าสู่ปอด ระคายเคืองผิว และทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง โดยเฉพาะในเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุ เพียงแค่เครื่องซักผ้าที่ไม่ได้รับการทำความสะอาดอย่างถูกต้อง หรือมุมตู้เย็นที่ถูกละเลย เชื้อราก็สามารถทำให้บ้านของคุณกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อที่มองไม่เห็นได้ แต่ข่าวดีคือคุณสามารถควบคุมมันได้ ถ้ารู้ว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหนและจัดการมันอย่างถูกวิธี
แล้วจะตรวจจับและกำจัดเชื้อราได้อย่างไร อันดับแรก คุณต้องเข้าใจว่าเชื้อราไม่ได้ปรากฏแค่ในที่ที่มองเห็นง่าย เช่น ผนังห้องน้ำ มันยังซ่อนอยู่ในมุมที่คุณคาดไม่ถึง เช่น ช่องใส่ผงซักฟอกของเครื่องซักผ้า ระบบเครื่องปรับอากาศ หรือแม้แต่ขวดเครื่องปรุงในครัว ในวิดีโอนี้ เราจะพาคุณไปดู 5 จุดอันตรายที่สุดในบ้านที่เชื้อรามักโจมตีรุนแรงที่สุด ในแต่ละจุด เราจะบอกวิธีสังเกต ทำความสะอาด และป้องกันเพื่อไม่ให้เชื้อรากลับมาอีก คุณเดาได้ไหมว่าจุดแรกคืออะไร คอมเมนต์ความคิดของคุณ แล้วเราจะไปสำรวจกันเลย
จุดเชื้อราแรกผนังห้องน้ำและม่านห้องน้ำ เริ่มต้นด้วยจุดที่เชื้อราชอบที่สุดในบ้านห้องน้ำ โดยเฉพาะผนังห้องน้ำและม่านห้องน้ำ คุณเคยเห็นจุดดำเล็กๆ ที่รอยยาแนวหรือบนม่านห้องน้ำไหม นั่นคือเชื้อรา และถ้าปล่อยไว้ มันไม่เพียงทำให้ห้องน้ำดูแย่ แต่ยังทำร้ายสุขภาพครอบครัว มาดูกันว่าทำไมบริเวณนี้ถึงถูกเชื้อราโจมตีได้ง่าย และวิธีจัดการให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
ผนังห้องน้ำและม่านห้องน้ำ เชื้อราคืออะไรที่นี่ ห้องน้ำมักชื้นจากน้ำที่กระเด็นจากฝักบัว ไอน้ำร้อน และมักขาดการระบายอากาศ ทำให้เป็นสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับเชื้อรา เชื้อราปรากฏเป็นจุดสีดำหรือเขียวบนรอยยาแนว มุมผนัง หรือม่านห้องน้ำ บางครั้งมีกลิ่นอับด้วย เชื้อราเช่น Aspergillus สามารถปล่อยสปอร์สู่อากาศ ทำให้เกิดอาการแพ้ ระคายเคืองผิว หรือปัญหาการหายใจ เช่น ไอหรือจมูกอักเสบ ที่ร้ายกว่านั้นคือมันมักซ่อนอยู่ในที่ที่มองเห็นยาก เช่น ด้านในของม่านห้องน้ำ และแพร่กระจายไปทั่วบ้านเมื่อคุณเปิดประตูห้องน้ำ
ทำไมต้องจัดการเชื้อราที่นี่ ห้องน้ำเป็นที่ที่คุณผ่อนคลาย ทำความสะอาดร่างกาย แต่เชื้อราสามารถทำให้มันกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อ ศพอของเชื้อราทำร้ายปอด โดยเฉพาะในเด็กหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ นอกจากนี้มันยังทำลายผนังและม่าน ทำให้คุณเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อม การกำจัดเชื้อราทำให้ห้องน้ำสะอาด ปลอดภัย และรู้สึกสบาย คุณอยากให้ห้องน้ำหอมสดชื่นตลอดไปไหม มาดูวิธีจัดการกันเลย
วิธีจัดการเชื้อรา นี่คือขั้นตอนง่ายๆ ในการกำจัดเชื้อราบนผนังห้องน้ำและม่านห้องน้ำ ขั้นตอนที่ 1 ตรวจหาเชื้อรา ตรวจรอยยาแนว มุมผนัง เพดาน และทั้งสองด้านของม่านห้องน้ำ ใช้ไฟฉายเพื่อหาจุดสีดำ เขียว หรือกลิ่นอับชื้น จุดตรวจ เห็นสัญญาณของเชื้อราหรือไม่ ถ้ามี เริ่มจัดการเลย ขั้นตอนที่ 2 เตรียมอุปกรณ์ ต้องใช้ถุงมือหน้ากาก ขวดสเปรย์ น้ำส้มสายชู หรือน้ำยาขจัดเชื้อรา แปรงขนาดเล็ก ผ้าสะอาด ผสมน้ำส้มสายชูกับน้ำ อัตราส่วน 1:1 สำหรับฉีดจุดตรวจ ต้องแน่ใจว่าห้องน้ำระบายอากาศดี เปิดหน้าต่าง หรือเปิดพัดลมดูดอากาศ
ขั้นตอนที่ 3 ทำความสะอาดผนังห้องน้ำ ฉีดน้ำส้มสายชูบริเวณที่มีเชื้อราทิ้งไว้ 10 นาที ขัดด้วยแปรง ล้างด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น แล้วเช็ดให้แห้ง จุดตรวจผนังสะอาด ไม่มีกลิ่นอับหรือไม่ ขั้นตอนที่ 4 จัดการม่านห้องน้ำ ถอดม่าน แช่ในน้ำอุ่นผสมน้ำส้มสายชู อัตราส่วน 2:1 20 นาที ขัดให้สะอาด ซักด้วยน้ำร้อน ถ้าวัสดุทนได้ ตากให้แห้งใต้แสงแดด จุดตรวจม่านสะอาด ไม่มีกลิ่นหรือไม่ ขั้นตอนที่ 5 ป้องกัน รักษาห้องน้ำให้แห้ง เปิดพัดลมดูดอากาศหลังอาบน้ำ 10-15 นาที เช็ดน้ำที่ขังบนผนังหรือพื้น ตรวจม่านและรอยยาแนวทุกเดือน จุดตรวจห้องน้ำโปร่งและแห้งหรือไม่ เยี่ยมมาก คุณจัดการเชื้อราในห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่เชื้อรายังซ่อนอยู่ในที่ที่คุณใช้ทุกวันแต่ไม่ค่อยใส่ใจทำความสะอาด คุณเดาได้ไหมว่าคือที่ไหน คำใบ้มันเกี่ยวกับเสื้อผ้าสะอาดของคุณ คอมเมนต์คำตอบ แล้วเราจะไปสำรวจกัน
จุดเชื้อราที่ 2 เครื่องซักผ้า ต่อจากภารกิจกำจัดเชื้อรา เรามาถึงจุดที่คุณอาจไม่คาดคิด เครื่องซักผ้า คุณคิดว่าเครื่องซักผ้าแค่ทำความสะอาดเสื้อผ้า ผิดแล้ว ถ้าไม่ทำความสะอาดถูกวิธี มันอาจกลายเป็นรังเชื้อรา แพร่สปอพิษไปทั่วบ้านอย่างเงียบๆ มาดูกันว่าทำไมเครื่องซักผ้าถึงเป็นเป้าหมายของเชื้อรา และวิธีทำความสะอาดเพื่อปกป้องครอบครัวของคุณ พร้อมแล้วหรือยัง
เครื่องซักผ้าเชื้อราคืออะไรที่นี่ เครื่องซักผ้าเป็นที่ชื้น น้ำขังหลังซักทุกครั้ง โดยเฉพาะในช่องใส่ผงซักฟอก ยางรอบประตูและถังซัก พื้นที่เหล่านี้มักสะสมสิ่งสกปรก เส้นใยผ้าและความชื้น ซึ่งเหมาะสำหรับเชื้อรา เชื้อราในเครื่องซักผ้ามักเป็นรอยสีดำหรือกลิ่นอับน่ารำคาญ เชื้อราเช่นเพนิซิเลียมหรือคลาดสปอเรียมสามารถปล่อยสปอสู่อากาศ เมื่อคุณเปิดประตูเครื่องซักผ้า แทรกซึมเข้าสู่ระบบหายใจหรือติดเสื้อผ้า สะอาดของคุณ ที่แย่กว่านั้นคือมันสามารถแพร่จากเครื่องซักผ้าไปยังส่วนอื่นของบ้านทำให้เกิดอาการแพ้ระคายเคืองผิว หรือปัญหาการหายใจ
ทำไมต้องจัดการเชื้อราในเครื่องซักผ้า ลองนึกภาพ คุณซักผ้าเพื่อให้สวมใส่สะอาด แต่ถ้าเครื่องซักผ้าเต็มไปด้วยเชื้อรา เสื้อผ้าของคุณอาจปนเปื้อนสปอที่มองไม่เห็น นี่อันตรายมากสำหรับเด็ก ผู้ที่มีอาการแพ้ หรือผิวแพ้ง่าย เชื้อราในเครื่องซักผ้าไม่เพียงทำให้ผ้ามีกลิ่นเหม็น แต่ยังก่อให้เกิดการระคายเคืองผิว หรือทำให้โรคหอบหืดแย่ลง การทำความสะอาดเครื่องซักผ้าช่วยปกป้องสุขภาพ และยืดอายุเครื่อง ประหยัดค่าใช้จ่ายซ่อม คุณอยากให้เสื้อผ้าหอมสะอาดและปลอดภัยไหม มาดูวิธีจัดการกันเลย
วิธีจัดการเชื้อรา นี่คือขั้นตอนง่ายๆ ในการกำจัดเชื้อราในเครื่องซักผ้า ทำได้ที่บ้านขั้นตอนที่ 1 ตรวจเครื่องซักผ้า เปิดประตูเครื่อง ตรวจช่องผงซักฟอก ยางรอบประตูและถังซัก หารอยสีดำ เขียว หรือกลิ่นอับ ใช้ไฟฉายถ้าต้องดูในรอยแคบ จุดตรวจมีสัญญาณเชื้อราหรือไม่ ถ้ามีเริ่มทำความสะอาดเลย ขั้นตอนที่ 2 เตรียมอุปกรณ์ ต้องใช้ถุงมือหน้ากาก น้ำส้มสายชู เบกกิ้งโซดา แปรงขนาดเล็ก ผ้าสะอาด ผสมน้ำส้มสายชูกับน้ำ อัตราส่วน 1:1 ในขวดสเปรย์ หรือผสมเบกกิ้งโซดา 2 ช้อนโต๊ะกับน้ำ 500 มิลลิลิตร จุดตรวจต้องแน่ใจว่าบริเวณซักผ้าระบายอากาศดี เปิดหน้าต่างถ้ามี
ขั้นตอนที่ 3 ทำความสะอาดช่องผงซักฟอกและยางรอบประตู ถอดช่องผงซักฟอกถ้าถอดได้ แช่ในน้ำอุ่นผสมน้ำส้มสายชู 10 นาที ขัดด้วยแปรง ฉีดน้ำส้มสายชูบนยางรอบประตู ทิ้งไว้ 5 นาที ขัดรอยแคบๆ เช็ดแห้งด้วยผ้าสะอาด จุดตรวจ ช่องและยางสะอาด ไม่มีสิ่งสกปรกหรือไม่ ขั้นตอนที่ 4 ทำความสะอาดถังซัก เทน้ำส้มสายชู 500 มิลลิลิตร ลงในถังซัก ใช้โหมดน้ำร้อนหรือ 64 ทำงานรอบสั้นโดยไม่มีผ้า จากนั้นเช็ดถังด้วยผ้าสะอาด และเปิดประตูทิ้งไว้ให้แห้ง จุดตรวจ ถังซักมีกลิ่นสดชื่น ไม่เหม็นหรือไม่ ขั้นตอนที่ 5 ป้องกันเชื้อรา หลังซักทุกครั้ง เปิดประตูเครื่องซักผ้าให้ถังแห้งสนิท ถอดและเช็ดช่องผงซักฟอกทุกสัปดาห์ ใช้รอบทำความสะอาดด้วยน้ำส้มสายชูทุกเดือน จุดตรวจ เครื่องซักผ้าแห้งและโปร่งหรือไม่ ยินดีด้วย คุณทำความสะอาดเครื่องซักผ้าเรียบร้อย แต่เชื้อรายังซ่อนอยู่ในที่ที่คุณใช้บ่อย เพื่อทำให้บ้านเย็น แต่กลับอาจแพร่ศพอพิษ คุณเดาได้ไหมว่าคือที่ไหน คำใบ้ มันเกี่ยวกับอากาศในบ้าน คอมเมนต์คำตอบ แล้วเราจะไปสำรวจกัน
จุดเชื้อราที่ 3 ตู้และขวดเครื่องปรุง เราได้ผ่าน 4 จุดอันตรายที่เชื้อรามักโจมตีแล้ว ตอนนี้มาถึงจุดสุดท้ายที่คุณอาจไม่คาดคิดแต่สำคัญมาก ตู้ครัวและขวดเครื่องปรุง คุณเคยคิดไหมว่าขวดเครื่องปรุงที่คุณรักในครัวอาจเป็นที่ซ่อนของเชื้อรา ถ้าไม่จัดการ มันไม่เพียงทำลายอาหาร แต่ยังทำร้ายสุขภาพครอบครัว มาสำรวจและหยุดภัยคุกคามนี้กันวันนี้เลย
ตู้และขวดเครื่องปรุง เชื้อราคืออะไรที่นี่ ตู้ครัวและขวดเครื่องปรุงมักสัมผัสกับไอน้ำจากการทำอาหาร ความชื้นสูง และไม่ค่อยถูกทำความสะอาดบ่อย เชื้อราสามารถเติบโตบนผงเครื่องปรุง ธัญพืช หรือคราบในขวด กลายเป็นรอยสีดำ ขาว หรือกลิ่นอับน่ารำคาญ เชื้อราเช่น Aspergillus flavus ไม่เพียงทำลายอาหาร แต่ยังผลิตไมโคท็อกซิน หรือแม้แต่อะฟลาท็อกซินสารก่อมะเร็งที่อันตราย เมื่อคุณเปิดขวดเครื่องปรุง หรือหยิบของจากตู้ครัว ศพอของเชื้อราสามารถลอยในอากาศ ทำให้เกิดการระคายเคืองระบบหายใจ หรือพิษถ้ากินอาหารที่ปนเปื้อน
ทำไมต้องจัดการเชื้อราที่นี่ ตู้ครัวคือหัวใจของบ้านที่คุณเตรียมอาหารอร่อยให้ครอบครัว แต่ถ้าเชื้อราซ่อนอยู่ในขวดเครื่องปรุง อาหารทุกจานอาจกลายเป็นภัย ไมโคท็อกซินจากเชื้อราสามารถทำให้ปวดท้อง ท้องเสีย หรือทำลายตับถ้าสัมผัสยาวนาน โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุที่เสี่ยงมาก การทำความสะอาดตู้และขวดเครื่องปรุงไม่เพียงปกป้องสุขภาพ แต่ยังรักษาอาหารให้สดใหม่ ช่วยให้คุณทำอาหารได้อย่างมั่นใจ คุณอยากให้มื้ออาหารของครอบครัวปลอดภัยและอร่อยตลอดไปไหม มาดูวิธีจัดการกันเลย
วิธีจัดการเชื้อรา นี่คือขั้นตอนง่ายๆ ในการกำจัดเชื้อราในตู้และขวดเครื่องปรุง ขั้นตอนที่ 1 ตรวจตู้และขวดเครื่องปรุง เปิดตู้ครัว ตรวจขวดเครื่องปรุง ถุงผง หรือถุงธัญพืช หารอยสีดำ ขาว หรือกลิ่นอับ ตรวจชั้นตู้และมุมลับว่ามีจุดเชื้อราหรือไม่ จุดตรวจ มีสัญญาณเชื้อราหรืออาหารเสียหรือไม่ ถ้ามีเริ่มจัดการ ขั้นตอนที่ 2 เตรียมอุปกรณ์ ต้องใช้ถุงมือหน้ากาก น้ำส้มสายชู ผ้าสะอาด แปรงขนาดเล็ก ผสมน้ำส้มสายชูกับน้ำ อัตราส่วน 1:1 ในขวดสเปรย์ เตรียมถุงขยะสำหรับทิ้งอาหารเสีย จุดตรวจต้องแน่ใจว่าบริเวณครัวระบายอากาศดี เปิดหน้าต่าง
ขั้นตอนที่ 3 ทำความสะอาดขวดเครื่องปรุง ทิ้งเครื่องปรุงที่มีสัญญาณเชื้อรา รอยแปลกกลิ่นเหม็น ล้างขวดด้วยน้ำร้อนผสมน้ำส้มสายชู ขัดด้านในด้วยแปรง ล้างด้วยน้ำสะอาด ตากให้แห้งสนิท จุดตรวจขวดสะอาด ไม่มีกลิ่นหรือไม่ ขั้นตอนที่ 4 ทำความสะอาดตู้ครัว เอาของออกจากตู้ ฉีดน้ำส้มสายชูบนชั้นและมุมตู้ทิ้งไว้ 5 นาที เช็ดด้วยผ้า ต้องแน่ใจว่าแห้งสนิท จุดตรวจตู้สะอาด ไม่มีจุดเชื้อราหรือกลิ่นอับหรือไม่ ขั้นตอนที่ 5 ป้องกันเชื้อรา เก็บเครื่องปรุงในขวดปิดสนิท หลีกเลี่ยงที่ชื้น ตรวจตู้ครัวและขวดเครื่องปรุงทุกเดือน วางถุงดูดความชื้นเล็กๆ ในตู้ถ้าจำเป็น จุดตรวจตู้และขวดเครื่องปรุงแห้งและสะอาดหรือไม่
นี่คือเราได้พิชิตทั้ง 3 จุดเชื้อราอันตรายในบ้านแล้ว จากห้องน้ำ เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศ ด้านหลังตู้ ไปจนถึงขวดเครื่องปรุง ตอนนี้คุณมีอาวุธครบมือเพื่อปกป้องครอบครัวจากศัตรูที่มองไม่เห็นนี้ แต่ภารกิจยังไม่จบ ลองใช้เคล็ดลับเหล่านี้แล้วแชร์ผลลัพธ์ในคอมเมนต์ คุณเจอเชื้อราที่ไหนในบ้าน มีเคล็ดลับดีๆ ในการจัดการมันหรือไม่ อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณพบวิดีโอนี้มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนเพื่อให้บ้านสะอาดด้วยกัน และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดูแลบ้านที่ใช้ได้จริง ร่วมกันเราจะทำให้บ้านเป็นสถานที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพที่สุด พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า